มาที่หัวข้อการวิเคราะห์คู่แข่งกันนะคะ ทำไมเราต้องวิเคราะห์คู่แข่งกันทุกคน เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ว่าคู่แข่งของเราคือใคร หรือว่าเราไม่ได้วิเคราะห์เนี่ย นี่คือจุดด้อยเลยนะคะของเรา การวิเคราะห์คู่แข่งเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นคู่แข่ง อันนี้เราต้องหาคู่แข่งมาเองนะ ซึ่งคู่แข่งของเราก็คือคนที่ดีกว่านะ เราอย่าไปเลือกคู่แข่งที่เขาด้อยกว่าหรือเท่าเรานะคะ เราต้องหาคู่แข่งที่เขาเหนือกว่าเราแบบเหนือกว่าเราไปเลย และเราต้องมองเขาเป็นคู่แข่ง เราจะไปแย่งลูกค้าเขาแหละ <laughs> นะคะ ตามหลักการของเต้ยเนาะ เต้ยก็จะใช้วิธีการนี้นะคะ ซึ่งเราจะหาคู่แข่งได้ยังไง ในส่วนนี้เป็นสิ่งที่นักการตลาดทุกคนนะคะ ต้องทำอยู่แล้ว คือการสำรวจคู่แข่งอยู่ตลอดนะคะ ซึ่งคู่แข่งเนี่ยจะแบ่งอยู่เป็น2แบบนะ เป็นคู่แข่งแบบภายใน และคู่แข่งแบบภายนอก คู่แข่งภายในคืออะไร คู่แข่งภายในก็คือคนที่ขายสินค้าเหมือนกับเราเป๊ะๆแบรนด์เดียวกับเรา ซึ่งใครมักเจอคนที่เป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ถ้าเราเป็นตัวแทนจำหน่ายแบบแบรนด์ทั่วๆไปอ่ะ เราเจอคู่แข่งอยู่แล้ว คู่แข่งภายในก็คือคนที่ขายแบรนด์เดียวกับเรานะ แต่เป็นคนอื่นที่ไม่ใช่เรา คู่แข่งภายนอกก็คือสินค้าแบรนด์อื่น แบรนด์อื่นไปเลย ยี่ห้ออื่นไปเลย ไม่เหมือนกับเราเลย แต่เป็นสินค้าประเภทเดียวกับเรา คุณสมบัติเหมือนเรา ก็เจ้าของแบรนด์ อันนี้เนาะ ระดับแบบเจ้าของแบรนด์ที่เขาผลิตแบรนด์คู่แข่งกันเหมือนเซรั่มตัวนี้ เหมือนกับตัวนี้เลย สารสกัดเหมือนกันเลย เหมือนกันหมดเลยทุกอย่างนะคะ แต่คนละยี่ห้อ คนละโรงงาน หรืออาจจะโรงงานเดียวกันด้วยซ้ำ อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ นั่นแหละค่ะ สิ่งที่เราต้องสำรวจนะ ว่า เขามีอะไรที่ดีกว่าเราบ้าง แตกต่างจากเราตรงไหนนะคะ เพื่อที่จะนำมาวิเคราะห์และปรับปรุงแก้ไขกันภายในทีมของเรา หรือภายในออฟฟิศในองค์กรของเราต่อไป มาดูกันว่าวิธีการหรือหลักการในการดูคู่แข่งภายในและภายนอกแตกต่างกันยังไง หรือดูยังไงนะคะ ซึ่ง ในหัวข้อนี้จะเป็นหลักการดูคู่แข่งแบบภายใน ตรงนี้นะคะ ในช่องค้นหาของ Shopee วิธีการสำหรับเต้ยนะคะ ก็คือตรงช่องค้นหาเนี่ย เรา search หาชื่อแบรนด์สินค้าตามด้วยชื่อสินค้าที่เราขายอยู่สำหรับใครที่เป็นเจ้าของแบรนด์หรือว่าไม่รู้ คือยังไม่รู้ว่ามีใครเอาสินค้าของเราไปขายต่อไหม คืออย่าลืมนะคะว่าบางทียอดขายหรือของที่เราขายได้ถ้าเป็นสินค้าข้าวของเครื่องใช้หรืออะไรต่างๆที่เราไปรับมา อาจจะมีคนที่เขาไปรับยี่ห้อเดียวกับเรามาขายก็ได้ วิธีการหาก็แบบนี้เลยค่ะ เอาชื่อยี่ห้อค้นหาด้วยตามพิมพ์ตามด้วย keyword นะคะ U คือชื่อยี่ห้อนะคะ ตรงนี้ U Collagen Collagen คือเราต้องการหาคำว่า คือ U อาจจะผลิตหลายอย่าง แต่ว่าเราอยากรู้ว่า U แล้วก็ Collagen เนี่ยมีใครขายบ้าง และร้านอื่นทำอะไรบ้าง นี่นะคะ search เลย U Collagen อันนี้คือตัวอย่างเนาะ เราก็จะเห็น ซึ่งแถวสี่แถวแรกอย่างที่รู้ๆกันอยู่นะคะ มันคือ ad A D เนี่ยขึ้นต้นก็คือ ad ถามว่าเราจะวิเคราะห์ตั้งแต่ตรงนี้เลยทำไม เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าใครยิง ad อยู่บ้าง อันนี้คือหลักการที่1แล้วนะ เราก็รู้แล้วนะคะ แล้วเราก็มาดูอะไรต่อ ดูว่าเขามีอะไรบ้าง ดูตรงนี้เลย ส่งฟรี อันนี้คือดูแค่ภายนอกยังไม่ได้คลิกเข้าไปนะคะ ส่งฟรีร้านที่1เนี่ย ร้านที่1กับที่2เนี่ยไม่ใช่ร้านเดียวกันแหละ เพราะอะไร เพราะว่าร้านที่2เป็นร้านแนะนำ ร้านที่1เนี่ยไม่ใช่แนะนำคนละร้านแหละ แต่ร้านที่2กับที่3เนี่ยไม่แน่ใจนะคะ ร้านที่4ก็ไม่น่าจะใช่นะคะ เพราะว่ามีโลโก้ร้านด้วย เนี่ยราคาทำไมไม่เท่ากันล่ะ เนี่ยแหละค่ะ คือถ้าสมมติว่า4ร้านนี้เป็นตัวแทน เจ้าของแบรนด์ก็อาจจะแบบต้องเข้ามาดูเนาะ หรือว่าไม่ได้ เป็นแบรนด์ที่เปิดจำหน่ายตัวแทนแค่ไปขายก็ได้ อันนี้ก็เราก็ต้องมาไล่เช็คนะว่าทำไมยอดเราตกเหมือนกันนะคะ 272 บาทนี่คือราคาขายทั่วไปหรือเปล่า หรือว่าจริงๆเขาขายที่299 ส่วนอีก2ตรงกลางนี้ 490 200ถึง 2,000 เนี่ย อันนี้น่าจะเป็น choice เป็นเซต2กระปุกขึ้นไปหรือเปล่านะคะ อันนี้ต้องเป็นการคลิกเข้าไปดู แต่ทุกคนเห็นไหมคะว่าตัวที่1เนี่ย 272 เนี่ย โห เขาลดราคาแล้วก็ คนขายแล้วเนี่ย 3.8 พันชิ้น ตัวนี้ก็ 200 กว่าชิ้น 299 นี่แหละค่ะ ที่เราจะต้องมานั่งวิเคราะห์กันต่อไปนะคะ คือดูทั้งหมดเลย ดูตั้งแต่รูปเลยนะทุกคน รูปอันไหนเด่น อันไหนเด่น ถ้าสำหรับเต้ยก็ตัวที่1นะ ตัวที่1อะเด่น ทั้งแอดทั้งรูปเลย เพราะอะไร เพราะเขาชัดมากว่าเขาใช้จุดขายเป็นปลาทีลาเพีย หรือง่ายๆก็น่าจะปลานิลเนาะ น่าจะเป็นปลานิล แต่ว่าเขาใช้ศัพท์เป็นปลาทีลาเพีย 95% สูงถึง 95% เขาใช้ตัวเลขในการดึงดูด และเป็นรูปปลาที่แบบ อุ๊ย คนทั่วไปจะดูรู้ไหมว่าเป็นปลาอะไร ไม่รู้หรอก คนไม่ได้ใส่ใจนะคะ เนี่ยเป็นเกล็ดปลาสุดพรีเมียมขึ้นมาเลย พอเลื่อนลงมาด้านล่าง อันนี้คือเลื่อนสายลงมาด้านล่างนะคะ อันนี้จะไม่ใช่ ad และ เป็นการ search จริงๆ ที่ไม่ได้ยิง ad ที่ติดอันดับหนึ่งคือร้านไหน ร้านนี้นะคะ ก็ไล่เรียงมาเลย และดูจำนวนการซื้อ เห็นไหมว่ามันไม่จำเป็นเสมอไปที่จะต้องจำนวนมากที่สุดจะต้องขึ้นก่อนนะคะ บางทีไอ้ขายต่อพันชิ้นเนี่ยมันไม่ได้ขายได้ต่อเดือนแล้วนะ อันนี้อาจจะเป็นแบบยอดตกไปแล้วนะคะ อันนี้คือมันขายทั้งหมด เนาะ สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือตั้งแต่รูป แล้วก็ราคา นะคะว่า เขาทำอะไรกันอยู่ อันนี้คือการดูคู่แข่งภายในนะคะ ว่าเอ้ย แบรนด์เดียวเราเขาทำอะไรกันอ่ะ รูปเขาเป็นยังไง อุ้ยทำไมรูปอันไหนสวยสุดเราก็ต้องมานั่งดู เห็นไหมรูปส่วนมากจะซ้ำๆซ้ำด้วยอะไรสีเลยค่ะ สีเหมือนกันรูปกระปุก ถ้าหาความแตกต่างของ เซตพวกเนี้ยถ้าเอาแค่รูปก่อนนะแต่ก็กลืนไปหมดเลยอะ ถ้าเป็นเรานะถ้าเป็นเรา เราจะทำได้แตกต่างจากอย่างนี้ยังไงถ้าเป็นเต้ยเต้ยจะใช้รูปคนเข้ามาใส่นะ ให้มันเห็นชัดหรือรูปที่มันไม่ใช่รูปกระปุกอย่างเดียวให้มันเพิ่มความแตกต่างอันนี้มันกลืนกันไปหมดเลยนะคะทำให้สิ่งที่ลูกค้าจะมองลงมาก็คือเรื่องราคาแหละแล้วก็ดูชื่อเห็นไหมคะเนี่ยตั้งแค่นี้ สั้นมากสั้นมากๆเลยอย่าคิดว่าลูกค้า รู้อยู่แล้วมันคืออะไรคนที่รู้อยู่แล้วมันคืออะไรก็คือคนที่กินอยู่แล้วก็คือลูกค้าเก่าแต่เราต้องการลูกค้าใหม่เราควรที่จะใส่ให้มากกว่านี้นะคะสรุปเลยหลักการวิเคราะห์ภายในนะคะให้เรามองอะไรบ้างอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลย1รูปภาพเขาสวยดีกว่าเราไหม จากที่ดูมาเมื่อกี้มีอะไรรูปภาพไหนที่สวยที่สุดหรือว่าเราถ้าเราขายแบรนด์แบบเมื่อกี้เราจะทำยังไงให้มันเด่นที่สุดแบบ มองเข้าไปใน10หน้า10ตัวสินค้าเนี่ยเราต้องเด่นออกมาจากรูปเลย ดีกว่ายังไงนะคะ2เข้าร่วมโปรแกรมส่งเสริมการขายอะไรบ้าง โปรแกรมส่งเสริมการขายก็คือพวกส่งฟรี coin cashback อะไรต่างๆนะคะร้านไหนที่เข้าร่วมบ้างเราควรจะเข้าร่วมไหม เนาะถ้าเราไม่เข้าร่วมก็ควรจะเข้าร่วมนะคะเพื่อที่จะได้ไปสู้กับเขาได้3ราคาถูกหรือแพงกว่าเพราะอะไรก็อย่างที่บอกไปนะเห็นไหม279 299นี่มันถูกทำไมขายถูกอ่ะ เราก็ต้องไปดูแต่ถ้าเรา ไม่ได้เป็นตัวแทนอยู่แล้วเราก็ ต้องมานั่งประชุมกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะใช้จุดไหนที่ไม่อยากลดราคาหรือถ้าลดได้ยอมลดไหม นะคะข้อที่4ขายแล้วไอ้ตรงจำนวนชิ้นนะคะอาจจะต้องรีบซื้อรีวิวดันขึ้นนะคะถ้าใครที่รีวิวแบบหลักสิบหลักร้อยอาจจะต้องแบบค่อยๆซื้ออาทิตย์ละครั้งเพื่อให้มันแบบไปสู้เขาให้ได้นะคะต่อไปหลักการดูคู่แข่งแบบภายนอกนะคะเหมือนกันในช่องคำค้นหาของ Shopee นะคะให้เรา search หา key ทำเงิน key หลักสินค้าเช่น ถ้าเราขายเวย์โปรตีนยี่ห้อ XXX key หลักก็คือเวย์โปรตีนนะคะเพราะฉะนั้น key หลักของสินค้าเนาะเป็นการ search ดูคู่แข่งแบบภายนอก อย่างเวย์โปรตีนคู่แข่งภายนอกมีอะไรบ้างโอ้โหเยอะแยะมากมายทีนี้คู่แข่งภายนอกมันจะมาเยอะมากทำการบ้านหนักกว่าเมื่อกี้นะแต่หลักการวิเคราะห์เดียวกันเลยคือต้องดูตั้งแต่รูปโปรโมชั่นโปรแกรมส่งเสริมการขายทุกอย่างเลยเหมือนกันแต่ว่าที่ต้องดูลึกเข้าไปอีกเรื่องส่วนผสมของเขาเขาชูโรงเรื่องอะไรนะคะเพราะว่าสูตรแต่ละคนไม่เหมือนกันแหละเพราะว่ามันเป็นแบบภายนอกบางทีเขาอาจจะ เพิ่มนู่นเพิ่มนี่เข้าไปแล้วเอามาแบบทำโปรโมชั่น ตรงนี้แหละค่ะที่ หลักการดูคู่แข่งภายนอกเนี่ยจะยากนิดนึงทำการบ้านหนักหน่อย สรุปเรื่องการวิเคราะห์คู่แข่งภายนอกนะคะ มีอะไรบ้างหลักการวิเคราะห์จะเหมือนกับภายในอย่างที่บอกไปนะคะแต่จะเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะคะคือเขาพัฒนาสูตรอะไรไปแล้วบ้างราคาสินค้าแบบเราเลยก็คือแค่คนละแบรนด์นะใส่สารสกัดทุกอย่างเหมือนกับเราเลยบางแบรนด์ใส่น้อยกว่าเราอีกแต่ขายแพงกว่าเราหรือขายถูกกว่าเราบางแบรนด์ใส่เยอะกว่าเรานะสารสกัดแต่ขายถูกกว่าเราด้วยอันนี้ต้องทำการบ้านนะคะและแต่ละราคาสิ่งที่แตกต่างกันคืออะไรเราต้องรู้ให้ได้ว่า แบรนด์คู่แข่งของเราเนี่ยต่างจากเรายังไงอะไรบ้าง ส่วนผสมสารสกัดนำเข้า packaging แหล่งผลิตของแถมหรืออะไรต่างๆนะคะ ต้องวิเคราะห์ทั้งหมดเลย เพื่อที่เราจะได้เอามาประชุมกันแล้วว่าเราจะชนะเขาได้ยังไงนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าร้านไหนที่ขายดีที่สุดในช่วงนี้หลายๆคนอาจจะแบบพอ search เจอ IXXX จำนวนการขายแบบหลักหมื่นหลักแสนแล้วใจท้อไม่กล้าขายนะคะ จริงๆมันไม่ใช่ทุกคน ให้เราค้นหา keyword เลือกสินค้าขายดีของระบบ Shopee นะคะ จะโชว์ยอดขายแต่ละเดือนของแต่ละร้านขึ้นมานะคะ อย่างเช่นนี้เลย คอลลาเจน ถ้าเรา search คำว่าคอลลาเจน ทุกคนหน้าแรกส่วนมากจะมาคำว่าเกี่ยวข้องที่ทุกคนเห็นน่ะ เป็นหลักแสนหลักพันหลักหมื่นน่ะ และทำให้เราไม่อยากขาย แต่จริงๆเราต้องมาดูตรงนี้ เราต้องคลิกมาที่สินค้าขายดี เราจะเห็นว่าแบรนด์ไหนที่ขายคำว่าคอลลาเจนเนี่ยดี แต่เป็นคำที่เกี่ยวข้องเฉยๆนะคะ บางทีมันอาจจะไม่ได้ตรงตัวเนาะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็น ad นะคะ นี่เห็นไหม ดร.พงษ์ขายดีนะ แต่ตัวนี้ไม่ใช่คอลลาเจนนะคะ เป็นเซรั่ม แชมพูลดผมร่วง อันนี้ก็เป็น ad เหมือนกันนะคะ แต่ยกตัวอย่างให้ทุกคนดูเนาะ เนี่ยดูสิ เราเห็นแล้วว่าแบรนด์ไหนขายดี ทีเนี้ยเราอยากจะรู้แล้วว่าเราอยากจะไปแข่งใคร เราอยากจะไปดึงลูกค้าใคร อันนี้เป็นหลักการตลาดอีกวิธีทางหนึ่งนะคะ เพราะว่าหลายๆคนมักจะไปดูตรงเกี่ยวข้องแล้วก็ไปแข่งกับร้านที่เขาขายมานานแล้ว ไอ้ยอดขายตรงนั้นมันก็เยอะนะคะ แต่จริงๆเราต้องดูตรงนี้ ตรงคำว่าชิ้นแล้วก็ต่อเดือน ไอ้เนี่ยที่เห็นจุดๆๆเนี่ยคือเดือนนะคะเนี่ย คือขายต่อเดือนนะ ลองคิดสภาพดูว่า 504 ชิ้น คูณราคาขั้นต่ำเนาะ 570 ต่อเดือนเนี่ยเขาได้ยอดขายจากผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย เป็นมูลค่าตัวเงินเท่าไหร่ นะ อันนี้คือหลักการดูนะคะ ว่าเราจะเอาใครเป็นคู่แข่ง ถ้าเราขายแชมพูอยู่เนาะ เข้าไปดูรายละเอียด ไปดูคอนเทนต์เขา ไปดู keyword เขา ไปดูส่วนผสมสารสกัดนะคะ ชนะคู่แข่งด้วยรูปภาพและ keyword อันนี้เป็นเรื่องของการแตกลายสินค้านะคะ เรื่องนี้ระวังนิดนึงนะคะ มันเป็นเทาๆเนาะ ก็อยากจะเตือนก่อนนะคะว่า กฎของ Shopee มีกฎนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปอ่านกฎได้ กฎคำต้องห้ามของเขาก็คือห้ามลงสินค้าซ้ำนะคะ แต่วิธีการนี้ของเต้ยใช้เรียกว่าแตกลายสินค้า แตกลายสินค้าคืออะไร ก็คืออย่างเช่น สมมติคอลลาเจน <laughs> ยกตัวอย่างคอลลาเจนอีกแล้วนะ มันง่ายที่สุดแล้วนะคะ คอลลาเจนเนี่ยมีสารสกัดที่เยอะแยะมากมายเนาะ ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่บริษัทของแบรนด์แต่ละคนเนาะ แต่ถ้าคอลลาเจนเนี่ยมันจะมีทั้ง สิว ฝ้ากระ สามอย่างเนี้ยคนละกลุ่มได้นะ แต่ถ้าเราเอามารวมกลุ่มเดียวกันก็ได้ เราแยกออกมาเป็นทีละอันก็ได้สำหรับรักษาสิวโดยเฉพาะ อย่าลืมว่าบางคนเป็นสิวแต่ไม่ได้เป็นฝ้าก็มี บางคนเป็นฝ้าแต่ไม่ได้เป็นสิวก็มี เขาก็อยากได้เฉพาะจุด ทีเนี้ยเราก็จะเอาสินค้าตัวเดียวมาแตกลายสินค้าแบบนี้นะคะ โดยการหากลุ่มลูกค้าให้เจอก่อนเพศอายุคอลลาเจนเนี่ยของเรากินได้ทั้งชายทั้งหญิงหรือเปล่า อายุอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ คนที่จะมีกำลังซื้อคอลลาเจนราคา 200 300 กินนะคะ ต่อเดือน หรือว่า 20 วัน แล้วแต่ปริมาณ อาชีพนักศึกษาไปทำงาน ผู้สูงอายุกินไหม ผู้สูงอายุนี่คืออะไร ผู้สูงอายุก็กินนะคะคอลลาเจน บางทีเขาอาจจะไม่รักษาผิวเขาอาจจะฝ้าก็ได้ อาจจะเข่าก็ได้นะคะ ภูมิภาค ลองคาดเดา อันนี้ใช้หลักการคาดเดาก่อน แล้วคำตอบจะอยู่หลังจากที่มัน มียอดขายขึ้นมา มันก็จะเห็นเนาะว่าเรา มันจะมีตารางบอกทั้งหมดเลยนะคะ ว่าลูกค้าเนี่ยมาจากจังหวัดไหนเยอะ หรือว่าเราก็เก็บ Data ทุกอย่างไว้ก็ได้ เวลาส่งออกไปให้น้องแอดมินเนี่ยคีย์ไว้เลยว่ากรุงเทพปริมณฑลจังหวัดอะไรนะคะ ซึ่งพวกข้อมูลพวกนี้มันสามารถนำไปยิงต่อใน Google และ Facebook ต่อได้อีกนะคะ เราจะได้รู้ว่ากลุ่มลูกค้าของสินค้าเราเนี่ย คนนิยมสินค้าของแบรนด์เราเนี่ย คือลูกค้าต่างจังหวัดหรือกรุงเทพ หรือเป็นภาคกลางก็ได้ ทั่วประเทศก็ได้ ถ้ายังไม่แน่ใจนะคะ เงินเดือนรายได้นะคะ ก็คาดเดา เราต้องวิเคราะห์นะ เราต้องวิเคราะห์ทั้งหมดเลย เงินเดือนจะคิดว่าคนที่จะมีกำลังซื้อสินค้าของแบรนด์เราเนี่ย ต้องมีรายได้เท่าไหร่ ถ้าเราไม่วิเคราะห์ตรงนี้เราจะขายของแพงหรือขายของแบบ เราจะไม่เข้าใจในกลุ่มผู้บริโภคนะ ถ้านักศึกษาเดี๋ยวนี้เขาได้เงินเดือนกันที่เท่าไหร่ เงินเดือนนักศึกษาเดี๋ยวนี้น่าจะมากกว่า10,000แล้วแหละเต้ยคิดว่านะ น่าจะ 15,000 อัพแล้วเนาะ เงินเดือนของเด็กมหาลัย แล้วคุณสมบัติที่เราจะยิงตัวนี้คืออะไร ลดสิวผิวใสขาวจริง สมมตินะ คอลลาเจน อันนี้เป็นคอลลาเจนนะ สมมติ SKU ที่ 1 สินค้าตัวเดียวกันเนี่ย ตั้งเลย ลงเลย แล้วคอนเทนต์จะเป็นยังไง คอนเทนต์ก็ต้องเป็น อายุหญิงชาย อายุที่ประมาณ 18-25 ก็ต้องเป็นแบบหน้ารุ่นเราอะแต่ถ้าเกิด 26 40 เนี่ย ก็วัยทำงานแหละ 40-60 หญิงชายเหมือนกัน ก็ต้องเป็นผู้สูงอายุแหละ ผู้สูงอายุมีปัญหาเรื่องอะไรปวดเข่าถูกไหม ก็ต้องเป็นรูปเกี่ยวกับปวดเข่า ปวดข้อ ฟื้นฟูน้ำในเข่า นี่คือการแตกลายสินค้านะคะ 1 สินค้าลงได้อย่างต่ำอ่ะ 3 SKU ซึ่งไม่เสมอไป อย่างที่บอกมันขึ้นอยู่กับสินค้านะคะ สินค้าบางอย่างมันแตกลายไม่ได้ คือแตกลายไม่ได้จริงๆ แต่ส่วนมากก็แตกลายได้นะ ถ้าอย่างโคมไฟนาฬิกา ก็แตกได้นะ นาฬิกา มินิมอล นาฬิกา วางโต๊ะทำงาน นาฬิกาในห้องทำงาน อันนี้เดานะคะ ลองไปคิดให้มันต่างดูว่าคนอื่นเขาใช้วิธีการไหนบ้าง แล้วก็ต้องทำรูปให้ต่างกันด้วยนะคะ ตัวอย่างคอลลาเจนนี่นะคะ คอลลาเจนบำรุงกระดูกของยี่ห้อนี้นะคะ นี่ตัวอย่างที่ดีมากๆ ดูการตั้งชื่อสิ นี่มีชื่อยี่ห้อ แถมมีโปรโมชั่นด้วย นี่ไงคำเด่นชวนซื้อเขาก็มาไว้ตรงนี้ นี่นะคะ คอลลาเจนกระดูกรูปที่เปลี่ยนไป ลองดูภาพแบบผิวเผินนะภายใน เป็นรูปผู้สูงอายุ รูปเนี้ยเล็กๆเนี่ย และดูรูปปก รูปปกก็คือเข่าชูโรงเลยจ้า ชูโรงเรื่องเข่า โปรโมชั่นเยอะแยะมากมายอยู่ใน choice ตัวเลือกตรงนี้นะคะ เรามาดูตัวที่2ก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าเป็น SKU ที่2 อันนี้ตัวอย่างที่ยกมานะคะ ซึ่งน้อยมากๆที่คนจะแตกลายสินค้า ส่วนมากจะไม่ค่อยมีใครแตกลายสินค้า เกิน 50% ละกัน หลายๆคนที่ลงขาย Shopee จะลงขาย 1 สินค้าเท่ากับ 1 SKU นะคะ ซึ่งจริงๆมันถูกแล้วแหละ แต่ว่ามันเป็นกลยุทธ์เนาะที่เต้ยแชร์ออกไปเนี่ยคือกลยุทธ์อีกวิธีทางหนึ่ง ที่ทำให้เราเพิ่มยอดขายได้นะคะ คอลลาเจนตัวเนี้ยมีคุณสมบัติอย่างอื่นด้วยเห็นไหม อันนี้เรื่องอะไรคะ คอลลาเจนที่ดีที่สุดเรื่องผิวเห็นไหม ผิวชูเรื่องผิวเลยจ้า แล้วก็เป็นรูปยาย่า คุณยาย่าเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ก็คือในช่วงวัยนี้ เนาะ แล้วดู keyword นะคะ ผิวใส ผิวเด้ง ผิวนุ่มเนียนใส ก็จะใช้รูปที่เป็น คุณยาย่า ก็คือเรื่องผิว นี่ แล้วเราวิเคราะห์กลุ่มลูกค้า หากลุ่มลูกค้าด้วย keyword คืออันนี้หาใน Shopee Ad นะคะ คอลลาเจนผิวขาว คอลลาเจนผิวขาว ผิวใส ผิวใสเนี่ย ดูจำนวนการค้นหาได้เลยนะคะ หากลุ่มลูกค้าเพื่ออะไร เราจะนำกลุ่มอันเนี้ยมายิงก็ได้ แล้วก็มาตั้งชื่อ จำนวนการค้นหาเท่าไหร่ถึงจะดี ถ้าเกิดว่าดูตรงนี้ใช่ไหม ทุกคนอาจจะมองไปที่ 60,000 ใช่ค่ะ จำนวนการค้นหายิ่งเยอะยิ่งดี แต่ แปลว่าคู่แข่งสูงนะคะ เราเก่งพอ คอนเทนต์เราดีพอ โปรโมชั่นเราดีพอ สินค้าเราดีพอที่จะไปแข่ง ในนี้ได้ไหม จะไป bid สู้เขาได้ไหมเนาะ อันนี้ถ้าเรื่องของ ad ก็คือการ bid ราคาประมูลนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่อง key ก็เช่นเดียวกัน ก็คือสามารถนำไปเขียนได้นะ แต่ลูกค้าคลิกเจอแล้วเขาจะซื้อไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะ มันต้องดูที่สินค้าก่อน ก่อนที่จะขายคนอื่นขายตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ ถ้าเราเอาสินค้าของคู่แข่งกับสินค้าเรามาวางคู่กันอะใจเราอะอยากซื้อตัวไหน ถ้าเราอยากซื้อของตัวเอง เราจะทำยังไงให้คนอื่นที่ไม่รู้จักแบรนด์เรามาซื้อเรา ยิ่งเยอะยิ่งดีนะคะ 10K ขึ้นไปดี แต่คู่แข่งสูง แนะนำให้เอา key เหล่านี้มาใส่บนรายละเอียด ก็คือเอามาเขียน SEO แทนนะคะ ถ้าเต้ยแนะนำเนาะ เขียน SEO เนี่ยมันไม่ต้องใช้เงินไง มันเขียนอย่างเดียวเขียนให้ดีนะคะ ปานกลางก็คือหลักพันขึ้นไปนะคะ สามารถเลือก keyword กลุ่มนี้มายิง ad ได้ พอสู้ได้คือ 300 1,000 เนี่ย ถ้าย้อนกลับไป 1,000 ก็จะเป็นคอลลาเจนผิวขาว ตัวนี้ตัวที่2 เห็นไหมคะ คอลลาเจนผิวขาวอย่างเงี้ย 1,000 เนี่ยยิงได้นะ เอามายิงได้ เอา key นี้มายิงได้ อาจจะ bid ไหว พอสู้ไหว อันนี้ขึ้นอยู่กับสินค้ารูปภาพเหมือนกันนะคะ คู่แข่งก็ระดับปานกลางอาจจะสู้ได้นะคะ สำหรับ 300 นี่ ถ้าเราดีจริงนะ คอนเทนต์เราดีทุกอย่างเนี่ย สำหรับเต้ยเต้ยคิดว่าสู้ได้ ขึ้นอยู่กับคอนเทนต์และแล้วก็สินค้าแล้วนะคะ ซึ่งวิธีนี้ไม่ได้มีหลักการตายตัวนะคะ ผลลัพธ์ไม่ได้ตรงตามนี้เสมอไป วิธีนี้เป็นเพียง trick ที่เต้ยเนี่ยใช้วิเคราะห์เบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับตัวสินค้าประเภทสินค้าหมวดหมู่สินค้า และความนิยมในขณะนั้นด้วยนะคะ ดังนั้นการทดลองที่ดีนะคะ จะต้องมีการเก็บรวบรวม Data ไว้เสมอเพื่อที่เราจะได้นำ keyword นะคะ ไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับสินค้า ในตัวถัดๆไปนั่นเองนะคะ